สวัสดีครับวันนี้พบกับผม CRK TV นะวันนี้ผมจะมารีวิวซีด 0ที่ไม่มีใครเคยเขียนนะครับ มันก็ไม่รู้จะน่ากลัวตรงไหนแบบ ผมเคยลองไปทีนึงแล้วนะครับเดี๋ยวขอปรับเสียงหน่อยแป๊บ อ่ะ ก็มีเพื่อนถามมาคนนึงว่าวิธีเขียนซีดเขียนไงก็โอเคครับ ผมก็จะทำตามที่เพื่อนบอก นี่
โอ้สบิไลเราจะต้องจริง
เลื่อนลงตรงนี้คือที่ซีดนะครับ ตรงนี้คือซีดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บ ซีดตัวเดียวนั่นก็คือซีด0นะครับ เอาละแล้วก็กด play ไปเลยดูดิจะมีอะไรแปลกประหลาดมั่ง ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรไหมแปลกประหลาด TIFF ไอเนี่ย
เพลงมา ครับ
จะต้องรอมันสักครู่นะครับ รอโลกมันโหลดช้ามาก ตอนนี้คลิปเรายังดำเนินต่อไปนะครับ ซีดนี้ผมเพิ่งลองนะครับ เป็นซีด ที่จะเผชิญหน้ากับอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซีดไม่มีเลขนะฮะ คือแบบ
ได้มาที่999
ถ้าไม่เสียก็ขอโทษนะครับ เมื่อเรามาเกิดอ้าว ต้นไม้โคตรจิ๋วเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ที่ศูนย์ทำมันแปลกๆ ตรงนี้ถ้ำมรณะเลยนะ เกิดในป่าแห่งนี้ มันจะมีหลุม มันนะหลุมเอนทิตี้ที่ ฮิสการตี้ชาแนลเคยไปเจอแบบผมจะต้องรู้ให้ได้ว่ามันมี ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกระทืบไลค์ถึง 1,000 ไลค์กดติดตามแล้วกด กระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ แชร์นะครับบ๊ายบาย